สวัสดีค่ะ ยินอ้าวสวัสดีแรงโกดเป็นไงล่ะแสดงว่าความปังมันมาอ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Palmmy everyday channel วันนี้นะคะเรามาทำตามคำเรียกร้องอ่าคืออะไรคืออะไรขนลุกแล้วไหมนั่นก็คือจืดๆนี่นะคะคือคอมเมนต์ของแฟนคลับในคลิปที่แล้วนั่นก็คือคลิปซ่อนแอบนั่นเองแล้วรอบนี้นะคะเขาให้เรา collab อ่ากับพาราเลง Channel ซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมแขกรับเชิญเราเลยดีกว่า
สวัสดีค่ะพลแรง Channel
เย้ อาขอ
อ่ะ
ถามนิดนึงก่อนว่าทำไมถึงกลับมาครั้งนี้อ่า
ก็แบบว่า Palmmy Everyday เขาชวน แล้วมันก็มีคอมเมนต์ที่แบบว่าเฮ้ยอยากให้เรา collab กันประมาณนั้นแต่ว่าเราไม่ได้ทำ
ใช่
YouTube แล้วนานมากแต่มาโผล่ช่องนี้ก็คือพิเศษสุดๆอ่ะ
ใช่ อ่าเป็นการ comeback ที่จึ้งเกินเอาวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์อะไรกันคะ
คือเจ้าของช่องถาม
อ่า
คือเจ้าของช่องถามนี่
อ่ะอ่าเฉลยวันนี้นะคะเราจะมา reaction อ่า
อ่า
ของ BABYMONSTER นะคะอันนี้จะเป็นอุ้ยสำเนียงเมื่อกี้ไม่ได้ขอใหม่ห้าหกเจ็ดแปด BABYMONSTER อ่ะพูดพร้อมกันห้าห้าหกเจ็ดแปด Baby Monster อ่าเป็น
Baby Monster
feel สำเนียงอีสานนิดนึงไม่เป็นไรค่อยว่ากันอ่าวันนี้ <laughs> ชอบชอบ energy แบบนี้อ่ะ
อืมอืมอืม
วันนี้นะคะเราจะมา reaction เพลงอ่า <laughs> ชอบ feel นี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเป็นยังไงไปดูไปรับชมกันเลยดีกว่า
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไป มาแล้วมาแล้วขนลุกไหมล่ะเอาดีๆ
เริ่มเริ่ม
อ่ะ พร้อมไหมเอาดีๆพร้อมไหม ไปพร้อมกันค่ะ
นี่ใครอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
อุ๊ย
เฮ้ย
อุ๊ย คนไทยคนไทย
เปิดเลยนะเอาดีๆ
ถูก อยากหน้าแบบนี้เนาะ อุ๊ย
เฮ้ย ขนลุกเกินอย่ามาเล่นกับไฟนะเอาดีๆ
อุ๊ยสวยมาก มันคือดวงตา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะฮยอน เฮ้ย
ว้าว
เฮ้ย
โตมาก
เอาดีๆ เฮ้ยท่าเต้นเขาเลิศนะเอาดีๆนะ เฮ้ยลูก้าแรงมาก เฮ้ยอะไรกัน
เป็นเหลืองที่แบบ ใครใส่แล้วรอดเอ่ย
เออ อืม
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มาก
โอ้โหยพาริตา โอ้โห สวยมาก
สวยเกิน
อือหือ
อยากใส่ชุดนี้อยากใส่ชุดนี้อยากใส่ชุดนี้
คุยรอบนี้ เฮ้ย ทำถึงมาก หนังไก่ต้มขนลุกเกิน
อือหือ เฮ้ยอันนี้สวยมาก
ถึงอ่ะทำถึงเกิน
อยากใส่ชุดนี้
สวยผมได้มีอยู่จริง
เออไม่มีอยู่จริง ป๊าบ
ขนลุกนะ
เริ่มละเริ่มละ
เฮ้ย อะไร
โอ้ย
อะไรอ่ะ
โอ้ยตรงนี้ดี้
เฮ ย ว้าวสวยมากขนลุกไอ้
ตรงนี้แบบ ตรงนี้แบบเหมือนเป็นอีกเพลงอะ
เออ โอ้ยตื้นตันหัวใจเต้นเร็วมากไม่มีอะไรจะพูดเลยอ่ะ
ว้า ถูก
เฮ้ย เป็นยังไงอะเออใช่ไหมไม่อยากให้จบเลยอะเอายังไงอะ
ทำไมมันจบไวจังอะ แต่เมื่อกี้ตอนสุดท้ายดีมาก
ใช่ไหมอะ
ถูกโอ้
เป็นเป็นการ reaction ที่แบบ ไม่รู้จะพูดอะไรมันตื้นตันด้านในอ่ะ อ่า เป็นยังไงบ้าง
แบบว่ามันเป็น feel แบบ โตขึ้น
ใช่
ถูกแล้วก็แบบว่าชิกิต้าแบบโตมากแบบ
อ่า
แบบโตมากแบบถูกต้องมาก
เนาะ ทำถึงรอบนี้จริง
แล้วแบบชุดสวยชุดสวยทุกชุดเลยอ่ะแบบมันมีความแบบสมัยนี้เนาะ
ๆใช่
ความแบบแฟชั่นที่กำลังมา
ใช่
แล้วก็เพลงก็คือดีนะมันมีช่วงที่แบบทำให้เราแบบ
ใช
อย่างเงี้ย่ แล้วก็แบบเออมันเปลี่ยนแนวไปเลยอะไรอย่างงี้แล้วตอนนั้นคือจึ้งมากที่เป็นกรอบรูปแต่ละคนอะ
เออ อื ม ใช่ตอนจบ
คือชิกิต้าสวยมากกรอบรูปแต่ละคนคือแบบ <gasps> ไม่เคยเห็นชิกิต้าลุคนั้น
สุดๆอื ม ที่ว่าโอ๊ยแล้วรอบนี้อาฮยอนคือแบบอืม อย่างนี้เลย
เออก็เป็นเมนเนาะ
ใช่ไหม ใช่ไหมล่ะอ่ะก็ลูกรักนะจิกิต้ากับอาฮยอนอ่าแต่จริงๆคือรักทุกคนเหมือนกัน
ถูก สวยมากแบบ
ไม่มีอะไรจะพูดเลยทีนี้เห็นไหมล่ะมันตื้นตันในใจเนาะอ่ะสุดท้ายอยากจะฝากอะไรกับช่อง
ก็ไปดู เอ็ม วี นี้กันเยอะๆ เอ็ม วี นี้ชื่อว่า Inner แบบใน เอ็ม วี เมื่อกี้เลยอันนี้คือถูกต้องก็ไปดูกันเยอะๆเพลงนี้ขอ่ง
ใช่ เนาะ ใช
BabyMonster ที่ comeback มาใหม่นะคะ ทุกคนไปดูกันเยอะๆด้วยแล้วก็ติดตามช่องพวกเราสองคน
อืม
Palmmy everyday channel แล้วก็ช่องอันนี้พลาเลง Channel เดี๋ยวฉันจะกลับมาลงคลิป
ใช่ อ่ะเดี๋ยวขึ้นตรงนี้ให้ อ่า
ถูก แล้วเดี๋ยวก็จะมีอะไรมา react อีกอยากให้ react อะไรคอมเมนต์
คอมเมนต์ได้ ใช่ ก็สุดท้ายนะคะ วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง Palmmy Everyday Channel ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เอ็ม วี ชื่อเพลงว่า
พูดพร้อมกันสิห้าหกเจ็ด
ไม่ส่งของน้องคน
เอาใหม่คัดคัดก่อนเอา เอ็ม วี นี้ใช่ปะ